สบาย,บายดีมืัอนี้อยู่กับพวกเขาซองดอเต้รดิโอคอยดอลาเดอมืัอนี้พวกเขาซิมาเรียลชันเพลงที่มีสื่อว่าเรื่องแค่นี้ของโยบอยทีเจเพลงนี้ก็เป็นเพลงเศร้าเนาะหรือว่าเป็นอินสไตล์แบบปกหักแบบว่าถ้าที่จะคาดเข้าไปจะทำไปอยู่ใดเน,นานะเพลงจะเป็นอะไรเนาะรอสามารถเป็นสามผสมปังพอป้องกันเด้เนาะไป Let's go <S A B เขาา้าวัำสไตล์เชาวนามึนเศร้าไหวปวดมึงเศร้าไหวปวดก็ดีทุกอย่างเหมือนดำทุกอย่างทุกวันที่ผ่านไม่เห็นจะอยากตรงไหนก็เหมือนเมื่อก่อนฉัน ความว่างเปล่าแค่ไม่มีเราละไงยยกไว้เวลากลางคืนที่มองฟ้าโยกไว้เวลาที่ฉันหลับตาโยกไว้เวลาที่อยู่ลำพังมันยังคงมีน้ำตาไม่มีเธอแค่นี้ทำให้ฉันจะทนไม่ได้แค่บางทีที่อนแ ทำให้ฉันจะทนไม่ไหวแค่ทุกนาทียังเห็นเธออยู่ในใจฉันไม่เป็นไรเลย Yeah, คือมันก็ดีนะแต่แค yeah. ่บางทีอาจจะเหงาไปบ้างบางครั้งก็ไม่ดื่มคนเดียวตอนคืนวันเสาร์ในบ้านรูปคู่ของเราจะจำได้ไหมวันนี้มาดูเฉาไปมากฉันดูแลมันเอาไว้อย่างดีแต่บางที่เผลอเอาความเมาไปลาดก็พูดกันเหลาไปนั่นคงเป็นเพราะดื่มไปมากจะปวดไปทั่วทั้งตัวไม่ได้หวังให้เธอจะไม่เห็นใจบ้างฉันทำในเพียงเข้าใจไม่มีคำไหนมาอ้างจะเหงาจะเจ็บจะปวดแค่ไหนแต่ฉันเองคงทนได้บ้าง กลางคืนที่มองฟ้าย้อนเวลาที่ฉันหลับตาย้อนเวลาที่อยู่ลำพังมันยังคงมีน้ำตาไม่มีเธอแค่นี้ทำให้ฉันจะทนไม่ได้แค่บางทีที่อ่อนแอ แค่ทุกนาทียังเห็นเธออยู่ในใจฉันไม่เป็นไรเลย oh ฉันไม่เป็นไรเลยเออสติสติอัมเบสติเพียงคดสิยง ตอนแลบนี้ก็น่าลุกเลยแท้มาตามของจริงเขน่าลุกเลยเนื้อโคตรดีว่ะแบบอยว่ะเนื้อก็มันกินใจนะเพลินเนือ้อเนือ้อมันกินใจดีสำหรับไพทีห้าก็บโอหักมาใหม่ๆไปฟังได้บอเคอย่างคนลุกอยู่ตอนแลบกขาคนลุกเลยแบบอุ้ยผมมันจะตกเลยในหัวผมว่ามันตกเกินอย่า,า,าปรัง,ง,ง <g iggle> ป,ประหลงนะ <g iggle> พายอยากฟังกับเขาไปฟังได้เดอรซื้อเพลงมีว่าซื้อเพลงแมนเรื่องแค่นี้ซึ่งเพลงกับปอยมาประมาณ3เดือนตอนนี้ยอดวิวประมาณ19ล้านอ่ะสำหรับเพลงนี้เนาะอ่าสิบดาวเจ้าให้ประมาณจากดาวเรื่องของเศร้าให้เต็มสิบเนื้อเพลงที่ว่าอูดไล่์กูไล่์กูไล่แบบ โอ้มันกินใจดีแบบสำหรับคนโอคหักเลยเนาะคนโอคหักนี่ถ้าอ่าเดมาฟฟ์เฟนีนบอกเลยว่าแค่กอดตายกองกลมเครื่อคืนเลยบักครับแค่กอตายกองกลมเมื่อคืนเลยแท้อะไแต่กบตายหรอบางคนก็น่าจะโดนกลมเพ็ดตายไปเลยประมาณนี้เนาะโอเคเนาะถ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ้งซองของใหม่ๆเนาะก็สามารถกด ไลค์กดติดตามกด subscribe ให้เฮาได้เนาะเพื่อจะบอพาดคลิปใหม่ๆหรือว่ากดกระดิ่งเป่าไว้เพื่อมันจะเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเขาสำหรับมือน,นี้หากข้อหลับก่อนบาย